ฮาเลลูยาศัตรู ปราชัย พระเจ้าผู้ทรงต่อสู้แทนเรา พระเจ้าผู้ทรงปราบศัตรูไอ้ตรงหน้า ต่อหน้าต่อตาเราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมนเอเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาให้เราหัวเราะด้วยชัยชนะเอเมนให้เราหัวเราะด้วยชัยชนะเอเมนเอเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยาโอ้ เอ็นซาราบาบาเอ รายารายานา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา หัวเราะอย่างผู้มีชัย หัวเราะอย่างผู้ครอบครองชัยชนะ ที่พระเจ้าประทานให้เรา ขอบคุณพระเจ้า เอเมนพระองค์ทรงอยู่กับเรา เราไม่ใช่ผู้พ่ายแพ้ จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าคลามกลัวเลย เพราะพระเจ้าอยู่กับเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ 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 พี่น้องให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ บางท่าน ที่รู้สึกว่าเครียดในระยะนี้ ในช่วงเวลานี้รู้สึกกลัวและกังวล เหมือนคนที่กำลังจะพ่ายแพ้ วันนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งชัยชนะ พระองค์อยู่กับเราที่นี่ พระองค์จะประทานชัยชนะให้กับท่าน จงขับไล่วิญญาณแห่งความพ่ายแพ้ ความเศร้าโศกออกไป ความสิ้นหวังออกไป จงออกไป ในนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าประทานชัยชนะกับเราแล้วจงโห่ร้องพี่น้องโห่ร้องด้วยชัยชนะ ให้ความรู้สึก หนักใจออกไปจากชีวิตของเราให้ความรู้สึกกังวลใจออกไปให้ความรู้สึกพ่ายแพ้จงออกไปในพระนามพระเยซู เราเป็นผู้มีชัยเราเป็นผู้มีชัยในพระนามพระเยซู ในพระนามพระเยซูท่านเป็นผู้มีชัยชนะ เอราบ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 าชันดาเอรายาดาเราเป็นผู้มีชัยเราครอบครองร่วมกับพระเยซู โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า เมื่อกองทัพอิสราเอลถูกโกลิอาทท้าทาย ทหารนักรบเหล่านั้นเกิดความรู้สึกกลัว เพราะกิตติศัพท์ชื่อเสียงของโกลิอาทและรูปร่างที่สูงใหญ่ และดูเป็นนักรบที่ไม่มีข้อติใดๆเขาเกิดความกลัว เขาแพ้ ตั้งแต่ยังไม่ต่อสู้ เขาตัดสินใจยอมแพ้ ตั้งแต่ยังไม่ได้จับดาบ และอาวุธขึ้นสู้ อย่าให้หัวใจเราเป็นเช่นนั้น อย่ายอมแพ้ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น อย่ายอมแพ้ เพราะเสียง เพราะสิ่งที่คนเล่าลือ อย่ายอมแพ้เพราะแค่ความรู้สึกของเรา เอสรา อย่าลืมว่า พระเจ้า ทรงอยู่กับเราทั้งหลาย อย่าลืมว่าพระองค์เป็นผู้ที่อยู่กับเรา พระองค์ทรงเป็นกำลังเรี่ยวแรงของเรา พระเจ้าจะทรงต่อสู้ร่วมกันกับเรา พระองค์จะไม่ให้เราเผชิญด้วยลำพังชีวิตของเราเท่านั้น พระองค์จะอยู่กับเรา พระเจ้าอยู่กับเจ้า ดูตัวอย่างดาวิด เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ไม่เคยสู้รบกับทหารคนไหน เขาสู้กับแค่ สิงสาราสัตว์ที่จะมากินแกะ ที่เขาดูแล แต่เขารู้อย่างเดียวว่า พระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ อยู่กับเขา เขารู้เพียงอย่างเดียวว่าพระเจ้าอยู่กับเขา พี่น้องพระเจ้าอยู่กับท่านและข้าพเจ้า พระเจ้าทรงอยู่กับเรา พระเจ้าทรงอยู่กับเรา อาเมน และดาวิดพูดว่าสงครามครั้งนี้เป็นของพระเจ้า เขามาในพระนามพระเจ้าจอมโยธา และวันนี้เขาจะได้ชัยชนะ โกลิอาทจะพ่ายแพ้ เขาชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มต่อสู้ นี่คือหัวใจของผู้มีชัย ชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มต่อสู้ จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด พี่น้องที่รักของข้าพเจ้าทั้งหลายเอ๋ย จงรับวิญญาณแห่งชัยชนะเข้ามาในชีวิตของท่าน ท่านไม่ใช่ผู้พ่ายแพ้ พระเจ้าไม่ได้สร้างท่านมาให้เป็นผู้พ่ายแพ้ พระเจ้าสร้างท่านมาให้เป็นผู้มีชัยเพราะพระเจ้าอยู่กับท่าน อาเมน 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 ฮาเลลูยา ฮาเลลู ยาเอราบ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 ากันดาโซโร เราเป็นผู้มีชัยกับพระองค์ พระเจ้าสร้างเรา เป็นผู้มีชัยชนะ ไม่ได้สร้างเรา มาเป็นผู้พ่ายแพ้ พระองค์ทรงสัญญา เมื่อท่านลุกขึ้นต่อสู้ ศัตรูจะหนีท่านไป เมื่อท่านต่อสู้ในพระนามพระเจ้า จอมโยธา มารซาตานจะพ่ายแพ้และหนีท่านไป และเป็นจริงดังนั้น ดาวิดชนะโกลิอัท ด้วยเพียงก้อนหินก้อนเดียวที่เขาเหวี่ยงผ่านสลิง ก้อนหินนั้นกระทบกะโหลกศีรษะ หน้าผากของโกลิอัท เขาเสียชีวิตและล้มลง วิญญาณของผู้มีชัยชนะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่กับเรา อาเมน จงบอกกับตัวเราว่าเราเป็นผู้มีชัย เราเป็นผู้มีชัย พระเจ้าอยู่กับเรา เราจะกลัวสิ่งใด พระเจ้าต่อสู้กับเรา ใครจะต่อสู้เราได้ พระเจ้าอยู่กับเรา ใครจะต่อสู้เราได้ ฮาเลลูยา อาเมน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  ข้าพเจ้าขอดูมือของคนที่ตัดสินใจ ว่า ต่อแต่นี้ไป ข้าพเจ้าจะไม่ยอมพ่ายแพ้ ข้าพเจ้าจะไม่บ่นข้าพเจ้าจะไม่พูดว่าข้าพเจ้าพ่ายแพ้ ข้าพเจ้าจะไม่ถอนหายใจอย่างคนที่สิ้นหวัง แต่ข้าพเจ้าจะรู้ว่าพระเจ้าของข้าพเจ้า อยู่กับข้าพเจ้าและพระองค์จะทรงประทานชัยชนะ ให้กับทุกสมรภูมิในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเป็นผู้มีชัยชนะให้เราชูมือของเราขึ้น ฮาเลลูยาให้เราชูมือของเราขึ้นและบอกกับพระเจ้าโปรดประทานชัยชนะ ขอพระวิญญาณแห่งชัยชนะอยู่กับข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าเจอโกลิอัทข้าพเจ้าจะไม่เหมือน ทหารคนอื่นที่ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต่อสู้ แต่ข้าพเจ้าจะชนะ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต่อสู้ ชัยชนะจะเกิดขึ้นในหัวใจข้าพเจ้าว่า ศึกครั้งนี้ข้าพเจ้าจะเป็นผู้มีชัย ฮาเลลูยาเราจะเป็นผู้มีชัยชนะ เพราะพระเจ้าอยู่กับเรา อาเมน ให้หัวใจแห่งนักรบหัวใจแห่งนักต่อสู้อยู่ในเรา เราไม่ใช่หัวใจของผู้พ่ายแพ้เราไม่ใช่หัวใจของคนที่ขลาดกลัว แต่เรา มีความเข้มแข็งและกล้าหาญของพระเจ้า อยู่ในเรา เรามี ดี เอ็น เอ ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา ดี เอ็น เอ ของพระเจ้าอยู่ในเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เอเมน พระเจ้าสัญญาว่าจะให้ดินแดนพันธสัญญากับ ลูกหลานพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม และเมื่อวันนั้นมาถึง กองทัพอิสราเอลได้เดิน รอบกำแพงใหญ่สองชั้นที่หนามากที่เป็นกำแพงที่ไม่มีมนุษย์คนใดจะสามารถพังและฝ่าเข้าไปได้ กำแพงนั้นเป็นกำแพงของเมืองเยริโค ที่อยู่ในดินแดนคานาอัน พระเจ้าให้อิสราเอลนั้นเดินวนเวียน วันละหนึ่งรอบจนวันที่เจ็ดรอบสุดท้ายให้ทุกคนตะโกนโห่ร้องพร้อมกันและในเวลานั้นพระเจ้าทำให้แผ่นดินไหวกำแพงก็พังลง กำแพงนั้นคือความยาก ความเป็นไปไม่ได้อุปสรรคที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลย แต่พี่น้องที่รักครับ ถ้าเรามีความเชื่อ และเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และเราทำในส่วนของเราที่พระเจ้าบอกให้เราทำพระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์ เวลานี้เราเดี๋ยวผมให้สัญญาณหนึ่งสองสามพี่น้องตะโกนร้องคำว่าฮาเลลูยาพร้อมกันสามครั้งดีไหมครับ เอเมนให้จินตนาการว่ากำแพงเยริโคที่ท่านเผชิญอยู่ในเวลานี้มันคืออะไร นะครับมันคืออะไรกำแพงเยริโคของเราแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นนิสัย บางอย่างที่เราอยากเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะเป็นเรื่องงานบางคนอาจจะเป็นเรื่องปัญหาในครอบครัวบางคนอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพบางคนเป็นเรื่องของความคิด วันนี้เราจะทลายกำแพงเยริโคร่วมกัน และให้พี่น้องให้จินตนาการว่ากำแพงมันค่อยๆพังลงเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่เขย่าแผ่นดิน เดี๋ยวผมส่งสัญญาณสามครั้งนะหนึ่งสองสามพี่น้อง ฮาเลลูยาดังๆไม่ต้องกลัวอาคารทรุด ไม่ต้องกลัวอาคารทรุดไม่ต้องกลัวว่าหลังคามันจะถล่มลงมา อาเมนไหมครับพี่น้อง อาเมน พร้อมยังครับ ฝั่งนี้พร้อมยังครับ ฝั่งนี้พร้อมยังครับ ด้านหลังพร้อมยังครับ ด้านหน้าพร้อมยังครับ เอเมน หนึ่ง สอง สาม ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยาพี่น้องเห็นกำแพงเยริโคของท่านพังถล่มลงมา พังลงมาพังลงมาพระเจ้าทรงเขย่าฮาเลลูยาให้กำแพงหนาสองชั้นนั้นพังราบ เพื่อให้เรานั้นบุกเข้าไปยึดครอง ฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยา ชัยชนะเป็นของเราทุกคนเอเมน